ですか。
ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดนะครับ Assassin's Creed มาในตู้สุ่มแปดทีนะครับ ผมฟุกสุ่มได้นะครับ ก็ถ้าถ้าไม่ได้ฟุกก็ไม่น่าจะได้คลิปนี้นะครับ ได้คลิปนี้มาเพราะฟุกนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดตอนสุ่มนะครับ อันนี้ก็มากับน้องในแคนนะครับ หรือฟานเอฟเอฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะแปะหน้าช่องไว้ให้นะครับ
Battle Royale. Battle in style.
อันนี้เราก็โดดกันที่บีมานะครับ บีมาสกินะครับ ก็มีคนลงเยอะมากนะครับ ก็อันนี้มาแค่รีวิวชุดนะครับ ไม่ได้มายิงหรืออะไรเลยนะ มาแค่รีวิวนิดนึงนะครับ ก็ใส่กับหมัดเอ่อคริสต์มาสนะครับ โดดมาได้แม็กซิปนะ เก็บหมวกไป น้องผมโดนเปิดนะ แต่ก็ฆ่าได้นะ ไม่เป็นไร โหดอยู่นะครับ น้องนี้นะอันนี้ก็ฟาร์มของยาวๆนะครับ ฟาร์มยาวๆเลย ก็จะให้ดูชุดแบบเต็มๆนะครับ นี่ก็เป็นชุดผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ชุดผู้ชายก็เท่อยู่นะครับ เท่มากนะ ชุดผู้หญิงก็สวยนะครับ อันนี้น้องผมตายนะครับ ก็มาเก็บ airdrop นะ ตอนแรกก็จะชุบนะครับ แต่เจอคนก่อนนะ ในเมืองข้างหน้านะครับ ช็อตนี้ก็เจอคนนะครับ เห็นบน minimap ครับ นั่นแหละ ก็เขาจะขี่สปอร์ตมานะครับ ช็อตนี้ก็ตายนะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงจุดนี้ก็อยากจะบอกว่าขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ